สวัสดีครับ นี่ก็มาเบิ่งข้าวนาปังเกี่ยวเสร็จแล้ว จบไปได้สองมื้อแล้วครับ ก็เลยมาจูดเฟียง ข้าวนาปัง สำหรับข้าวนาปังแปลงนี้ก็ได้ตามยอดอยู่ครับ ก็อยู่ประมาณ 10 ตันครับ ขายได้โลละ 9 บาท ก็ได้อยู่ประมาณ 80,000 90,000 อยู่ครับ นาก็อยู่ประมาณ 9 ไร่ครับ ก็ได้อยู่ประมาณ 8-9 หมื่น ประมาณนี้ครับ ก็เอาข้าวปลูกไว้นำ ก็เริ่มเฮ็ดใหม่ครับ ก็เริ่มมาจูดเฟียง มื้อนี้ก็มาจูดเฟียง สูบน้ำใส่ก็ปั่นหว่านคือเก่าครับ เฮ็ดได้สองรอบครับ ก็รอบที่สามเฮ็ดบ่ได้ครับ น้ำท่วมครับ แถวนี้ท่วมเบิดครับ มันเป็นนาดินเหนียวครับ ก็มื้อนี้ก็มาเริ่มจูดเฟียงครับ อีกเว้นก็ 5 โมงแล้ว ที่จูดมื้อนี้มื้ออื่น ก็สิสูบน้ำใส่ครับ ก็รอติดตามตอนต่อไปครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ มาจูดเฟียงครับ